ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องกลับเข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งที่สามของ the Star ค้นฟ้าคว้าดาวในโจทย์เพลงลูกทุ่งครับพ่อแม่พี่น้อง
ใช่แล้วพ่อแม่พี่น้องพร้อมกันหรือยังครั
พร้อมหรือยัง
บ
ท่าทางจะพร้อมแล้ว
ใช่แล้วนะฮะและแน่นอนนะครับกับโจทย์เพลงลูกทุ่งนะครับเพื่อความยุติธรรมในการแข่งขันนะครับในทุกสัปดาห์นี้เราจะมีการสลับลำดับกันร้องก่อนหลังแน่นอนนะฮะ
อ่า ครับผมและในสัปดาห์นี้ครับคนที่จะมาร้องเป็นคนแรกนั่นก็คือผู้แข่งขันหมายเลขสามวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เธอจะร้องเพลงลูกทุ่งเธอบอกไม่รู้จักเพลงลูกทุ่งมาก่อนเลยแต่เธอก็จะเต็มที่ครับผมกำลังพูดถึง
ครับ ครับ
Wonder แกรนด์ หมายเลขสามกับเพลงเงินน่ะมีไหม
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นนี้ สิค่าแชร์ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คนข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบานค่าเเช่าบ้านก็ยังติดไว้ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นเนี้ยที่ข้าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณของใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
หมายเลขสามนะครับแกรนกับเงินน่ะมีไหม ขอบคุณบรรดาหางเครื่องด้วยนะคร
ขอับคุณค่ะ
บ สวัสดีครับน้องแกรนโอ้โหเป็นครั้งแรกที่ได้ยินน้องแกรนนี่ร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เออถนัดไหมครับแนวลูกทุ่ง
ก็ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โหแต่นี่ขนาดไม่ถนัดนะครับยังเนียนได้ขนาดนี้นะครับโอ้โหนี่ถ้าถนัดนี่จะขนาดไหน
ไม่งั้นไม่ได้ฉายา Wonder แกรนด์หรอกครับคุณนะ
ใช่นะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆทั้งสามท่านจะว่ายังไงนะครับพี่ม้าครับ น้องไม่ค่อยถนัด
นี่ขนาดไม่ถนัดนะเนี่ยโอ้ถ้าขนาดจะขนาดไหนเนี่ยนี่ไม่ขนาดเลยนะภาษาชาวบ้านเรียกว่ากระแดะมาก จริงเอ่อคนที่คนที่มี กริยาอย่างนี้เนี่ยนะทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยต้องขอบอกไม่ว่าจะตั้งแต่วันแรกมานะจนกระทั่งมาเป็นร็อกนะจนกระทั่งมาเป็นลูกทุ่งอย่างนี้เนี่ยนะคือพอมีมันมีจริตไง น้องแกรนเนี่ยเป็นคนที่มีจริตดังนั้นเนี่ยต้องขอบอกเลยนะว่าสามารถทำได้หมดทุกเรื่องและอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะว่า แต่งอะไรก็เป็นอย่างนั้นเปลี่ยนอะไรได้หมดทุกสิ่งอย่างเลยวันนี้ก็เหมือนกันแล้วนี่ขนาดไม่ได้นะก็ยังมีความรู้สึกว่าดูแล้วมันยังเป็นลูกทุ่งแต่ว่าเป็นลูกทุ่งแบบว่าใกล้กรุงหน่อยอ่ะ มันนึกออกไหมแบบปริมณฑลน่ะไม่ไม่ถึงแบบ <laughs> ไม่ถึงแบบ <laughs> ไม่ถึงกับน้องนางบ้านนานึกออกไหมคะแค่ปริมณฑลน่ะก็น่ารักดีนะอ่ะมีมีมีจริตอย่างนี้เอาไว้นะดิฉันชอบชอบชอบนะผู้หญิงที่มีจริตอย่างเงี้ยมักจะไปรุ่งทุกที่เลยฮะ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณครับพี่มาครั่บ พี่เพชรครับ
หลังจาก ฟังคอมเมนต์จากป้าปริกท้ายตลาดไปแล้ว
มกทายกอย่าพูดอย่างนี้ได้ไหม
คืออย่างนี้แกรนเนี่ยนะเนื่องเนื่องจากเป็นเป็นเป็นเด็กที่มีความตั้งใจในการทำงานทุกอย่างเนี่ยเวลาจะจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาเราใส่ใจเลย ลงไปเนี่ยนะมันมันจะทำออกมาได้ดีนะครับซึ่งการแสดงวันนี้เนี่ยนะคือวันนี้พวกเราเตรียมใจมาว่าไม่มีใครหรอกที่เป็นลูกทุ่งแท้สักคนหนึ่งใช่ไหมเราก็เตรียมใจว่าเอ๊ะวันนี้เราจะเจออะไรประมาณไหนคนแรกมาบอกตรงว่าเป็นที่น่าพอใจนะ แต่มีเรื่องตีนิดเดียวคือพี่ม้าบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้พี่ม้าพี่จะใช้คำว่าดัดจริตแล้วกันคือถ้าร้องได้ดัดจริตกว่านี้นะ คือโชว์นี้จะจะดีมากๆคือมันเหมือนกับเกรงเกรงไปนิดนึงคือคือถ้าเขาได้แล้วไงพี่
นี่ยังไม่ดัดอีกเหรอ
ไม่ว วิธีการร้องมันมันต้อง
ถ้ากว่านี้เนี่ยไม่รอดแล้วนะ
คืออย่างนี้ลองลองนึกสภาพอย่างนี้แล้วกันถ้าสมมติว่าวิธีการร้องแล้วนึกถึงหน้าพี่ม้าเนี่ยนะมันจะนึกออกไหมมันจะได้อาการที่มากกว่าดัดจริต
จะบอกว่าฉันเป็นตัวแม่ว่างั้นน่ะ
อะไรประมาณนั้นนะอ่าเดี๋ยวเอ่อพอพี่จบแล้วก็ต่อด้วย พ่อกำนัน
วันนี้แต่งตัวแบบ
ขอบคุณค่ะ
แต่งตัวแบบว่า สีเนี่ยมาฆ่ากันมากเลยนะ
ไม่นะก็เป็นสี Hermès ที่พี่ม้าใช้ไงล่ะ
จะบ้าเหรอ
เออ จะพูดไม่ออกสิเนี่ย
สี ถูกถูกถูก
อ่าเมาส์กันซะแล้วนะครับ
เมากันเอง
พี่โจ้ครับเชิญครับ
คือต้องบอกว่าแกรนการเปิดเนี่ยมันสำคัญถ้าบอกแกรนเปิดดีเนี่ยอีกห้าคนรอดแน่แล้วพี่บอกได้ว่าแกรนเปิดได้ดีมากสำหรับวันนี้นะครับเป็นการเปิดแมตช์ที่สวยงามมากนะ
ขอบคุณค่ะ
สวยงามจริงๆแล้วมันจะเป็นแรงส่งอีกห้าคนให้ทำได้ดีแน่นอนเชื่อพี่สิเนี่ยหนูเป็นนางกวักต้องบอกต้องบอกงี้นะสามารถจะกวักเรียกคะแนนได้ด้วยนะตอนนี้พี่พี่ขอเตือนเรื่องเดียวก็คือว่าระวังเสียงที่มันจะหายไปบางช่วงมันจะมีบางช่วงที่มันอึกอึกเหมือนจึงไม่ใช่เรื่องเสียงแบบกลืนน้ำลายไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับอาจจะกลืนน้ำลายไม่ทันเพราะมันต้องเต้นต้องร้องแล้วถ้าเต้นพี่ยอมรับว่าถ้าบอกคนที่เป็นนักร้องแล้วขึ้นไปลอยฟ้าขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแกรนก็ทำได้ดีสิ่งหนึ่งที่แกรนดีในวันนี้คือว่าแม้ว่าจะเป็นลูกทุ่งปริมณฑลหรือลูกทุ่งตามงานวัดเนี่ยแต่ว่ามันมีถ้อยคำซึ่งพี่ชอบว่าอย่างน้อยคำมันชัด การการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คุณต้องมีความชัดเจนถ้าเขาเรียกสำเนียงไม่ได้คำคุณต้องชัดแล้วแกรนร้องได้ชัดแล้วสิ่งที่ the best ในวันนี้ก็คือว่าแกรนเหมือนตุ๊กตาเขาขายในงานวัดอ่ะไอ้ที่มันแค่หิ้วหิ้วหิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็ขายใส่มงกุฎเหมือนมากถ้าพี่มีโรงงานพี่จะตั้งตุ๊กตาแกรนแข่งกับตุ๊กตาบลายรู้ไหมจริงๆเออ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคุณแฟรงค์เชิญครับ
มาดูซิว่าร้อยสิ่งจะซื้อตุ๊กตาแกรนหรือเปล่านะจ๊ะอ้าวเป็นไงบ้างแกรนในวันนี้
วันนี้พี่แกรนน่ารักมากๆเลยค่ะ เงินไม่มีนะคะ แต่ใจมีให้เต็มร้อยค่ะ สู้ๆค่ะพี่แกรน
ขอบคุณมากค่ะ
เรียกได้ว่าเหมาะกับวิกลูกทุ่งจริงๆนะครับเงินไม่มีแต่มีใจให้เต็มร้อยเป็นไงครับมันหนุ่มๆบ้างแกรนวันนี้ครับ
โอ้วันนี้น้องแกนทำได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็สวยมากๆด้วยครับเออก็ขอให้น้องแกนมั่นใจแล้วก็เชื่อใจว่า น้องแกนจะได้เป็น the star ของคนไทยทั้งประเทศแน่นอนครับสู้ๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบแกรนนะครับส่งคะแนนให้เธอได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขสามและส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือว่าทางหมายเลข หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ สามสามเก้า ก็ได้ครับแกรนหมายเลขสามขอบคุณแกรนมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ